โอ้ยหายใจไม่ทัน รีบจะให้ทันเวลา
อันนาชีดสรรเสริญอัลลอฮ์
โล 1 2 3
อาจารย์มาเซอร์เอาทั้งสามไม้เลยแบบนั้นน่ะ <laughs> โอเคพร้อม
ครูกัดออกไปเขาจะถ่ายรูปลูกเขาแกไม่เกี่ยว
พร้อมแล้ว let's go.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้พวกหนูสองพี่น้องจะมาขับร้องอันนาชีดสรรเสริญอัลลอฮ์เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์เราเรียนรู้มารยาทดีๆจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์พ่อแม่ของเราได้ริสกีจากความปราณีของอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์คุณครูของเราคือของขวัญจากอัลลอฮ์เราเรียนหนังสือเพราะเรารักอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์อาหารที่เรากินเราก็บิสมิลลาห์น้ำที่เราดื่มเราไม่ลืมอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกรุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์กา สรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พวกเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ได้ขอจากใครๆเราพูดได้ยาซากัลลอฮ์คำพูดระวังไว้เพราะเรานั้นเกรงกลัวอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลชุกรุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลชุกรุลิลลาห์ وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณต่ออัล